สวัสดีครับตอนเช้าวันนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มหน้าสุขาวดีนะครับวันนี้ก็ถือว่าเช้าไหมโคตรเช้าเลยครับนี่ครับเราก็เพิ่งถึงกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะรอพวกฝั่งระยองมาที่ปั๊มน้ำมันกันอีกทีนะครับก็น่าจะล้อหมุนน่าจะประมาณหกโมงยี่สิบครับประมาณนี้นะครับโอเคครับก็มากันอยู่ประมาณห้าคันแล้วนี่ครับก็อยู่กับ น้องกี้ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับตื่นเช้า
ยังไม่ได้นอนเลยครับ <laughs> จริง
พูดเป็นเล่น โอ้โห แล้วมาใครเนี่ยมากับเพื่อน
มาเพื่อนเดี๋ยวรอพี่ๆมาจากสัตหีบอีกสามสี่คันครับผม
โอเค นี่ครับรถน้องกี้ครับมาแล้วคันนี้สุดจัดครับแรงด้วยหมดหมดไปเยอะครับ
หมดไปเยอะ
นี่ครับทริปเราไม่จำเป็นว่าต้องเป็นฮาร์เลย์นะครับขอให้เป็นสองล้อนะครับคนที่รักสองล้อได้หมดนะครับ คันนี้มาจากไหนเนี่ยบางแสน โอ้โหกูว่าตื่นตีสี่กูว่าไม่ได้นอน อืมเจ้าของรถอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ เนี่ยครับคันหนึ่งนะครับส่วนนี้ก็รถ พระเอกแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวก็รออีกกลุ่มหนึ่งนะครับจากสัตหีบระยองนะครับผมว่าก็น่าจะถึงอีก ไม่นานนะครับเพราะตอนนี้ก็จะเกือบหกโมงเช้าแล้วครับผมก็ไม่เคยออกทริปอะไรเช้าขนาดนี้เหมือนกันนะครับวันนี้เราจะมุ่งหน้าไป บี เค เค นะครับกรุงเทพ งาน Meeting Sportster นะฮะเดี๋ยวรอผู้จัดงานกิจกรรมนี้ดีกว่าครับพี่นิวนะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มาเลยนะครับ
Fifteen minutes later.
ดูดิครับ ล้อหมุนหกโมงสิบห้านะครับ
ห้าทีแล้ว
ตอนนี้แบบ หกโมงยี่สิบแล้วครับ ใช้ไม่ได้นะโหพี่ใครวะ
อะไรนะพี่
พี่ใครเนี่ย
พี่ผมเนี่ยแหละ
โอ้โห no man oh shit
ต้องเล่นว่ะแบบนี้ต้องโดนว่ะจริงๆอ่ะ
oh no โอ้โหกูเดินไข่เปียกหมดแล้ว
คนจัดงานด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยว เขาว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปเตรียมงาน
ใช่
แบบออกเช้าหน่อยครับ
เห็นบอกไลน์กลุ่มอยู่แล้วเดี๋ยวต้องเราต้องไปแต่เช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปจัดงานที่นู่นครับสรุปพวกผมมากันเช้ากว่านะครับเวลาคือเวลาครับ
ก็เมื่อวานเปลี่ยนท่อใหม่ไม่รู้มาเช้าว่าท่อเสียเปล่าไม่รู้ท่อขาดกลางทางชัวร์
เฮ้อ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  เฮ้อท่อใหม่อยู่เฮ้อท่อใหม่อยู่
เออท่อใหม่อยู่
ป่าเราพี่จ่าโบกเนี่ยนู่นแล้วลั่นจัด เฮ้ยครับเดี๋ยวเราจะรอกันอีกนิดนะครับแต่ไม่รู้จะนิดแค่ไหนนะครับนี่ก็ปาไปสิบห้านาทีแล้วนะครับเฮ้ยมากกว่าสิบห้านาทีกูรอครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
นี่ฮะ
โอเคครับตอนนี้ก็มาน่าจะครบแล้วครับสวัสดีครับ
พี่มาเลย
มาครบยังพี่
ครบแล้วแหละ ไปไปเลยไหมล่ะ
นี่ครับอยู่กับพี่นิวครับผู้ก่อตั้ง
สวัสดีครับ
กิจกรรมจะไปไหนครับพี่
พาเข้ากรุงเทพครับ ไปตลาดรถไฟ
มีอะไรบ้างพี่ที่โน่น
วันนี้เรามีการจัด meeting อ่า สปอร์ตเตอร์คลับสไตล์ครั้งแรกนะครับ ที่ผมไม่รู้ว่าในประเทศไทยว่าจะมีกี่ครั้ง แต่อันนี้คือตั้งแต่ผมทำมาแล้วผมทำครั้งแรกเลย อาจจะว้าวๆเป้าๆหน่อยขอโทษด้วย
แต่ว่าน่าจะมีเยอะอยู่สมควรพี่วันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอให้เยอะพี่
ผม ผมไม่อาจคาดได้แต่ว่าทางสายกรุงเทพเขาก็ค่อนข้างเยอะ
ใช่
ก็พาพากันมา
แต่ถ้ามี meeting มันก็ดีพี่เราก็ได้
ได้มาเจอกัน
คุยกันเจอกัน
เจตจำนงในการทำครั้งนี้คือแค่ให้ทุกคนได้มาเจอกัน ที่ชอบเหมือนกันแล้วก็ ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันอะไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องเป็นฮาร์เลย์
ใช่ ได้มาพูดคุยกันได้
เนี่ย ยี่ห้ออื่นอะไรก็ได้รีบงรีเบลคือขอแค่ชอบในแนวทางนี้
ใช่
มามาดูกัน ถ้ายังไม่มีฮาร์เลย์คือมาเพื่อมาเอาแรงบันดาลใจกลับไปครับ
ใช่ถูกต้องครับ โอเคแล้วเราจะเดินทางกันแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ขอกินนมแป๊บนึง
โอเคได้ไม่รีบครับไหนๆก็ช้าแล้วพี่
อืม
โอเคนะครับเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราก็จะเดินทางกันแล้วนะครับ อ๋อเดินทางกันแล้วนะครับจะมุ่งหน้าไปกรุงเทพกันนะครับ นะครับสายสเก็ตนะครับ ว่างานนี้สนุกแน่ครับ meeting สปอร์ตเตอร์ โอ้ยถนน เดี๋ยวขับสไตล์ขับสไตล์ เล่นเล่น โอ้ไม่ธรรมดา ว้าว คิวคิวคิว แน่แน่ มียืนมียืนกูว่าเมื่อยตูด ฮ่าฮ่า โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง ถึงที่แล้วครับเดี๋ยวเรายูเทิร์นไปก็จะถึงกันแล้วครับ เมื่อกี้ก็ไปเติมเนี่ยเติมน้ำมันกันมาครับ น่าจะร้อยกว่าโล โอเคครับทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้ว อะไรมึง แรงอ่ะแรงอ่ะรถอ่ะ
นี่มันนี่มันที่หนึ่งนี่หว่าละ วันนี้ที่หนึ่งกับที่สามมาพี่
เออ รออะไรอ่ะ
รอฮะ
อ๋อไอ้คันหนึ่ง
ไป
ไป โอเค อ้าวมึงเลี้ยวไฟเลี้ยวขวาจะเลี้ยวซ้ายมึงนี่ยังไงของมึงเนี่ย ตลาดนัด รถไฟ ครับแล้วก็ถึงที่จุดหมายปลายทางที่เราต้องมากันนะครับ ได้เห็นแวบๆพวกฮาเล่เนี่ยครับฮาเล่ข้างหน้ามากันเต็มเลย จะมีหลายกลุ่มหลายคลับ มากันที่นี่นะครับ บันเทิงไงคราวนี้
จะขอโอกาสได้ไหมเธอ I wanna be with you girl I'm just wanna know how you feeling ฉันอยากให้เธออยู่เคียงข้างกัน To keep you by my side girl ขอโอกาสสักครั้ง Oh my baby you are is my good yeah yeah โอเค เจอเธอครั้งแรกคนสะดุดตา อยากจะเข้าไป say hi นะ what you doing tonight เธอนั้นน่ะถูกสเปคแต่โคตรจะโดนใจ อยากจะเข้าไปขอเบอร์ได้ขอไลน์ได้ไหม Hey girl I just wanna be with you tonight นั้นไปเที่ยวไปกินข้าวไปดูหนังกันไหม เธอเป็นผู้หญิงที่โคตรจะน่ารัก เธอนั้นส่งแสงกันซุปเปอร์นีเอาเธอนั้นโคตรจะ cool และไป flow you know อาจจะนี้ก็เธอมาลองสนใจฉันบ้าง baby นี่แหละ the baby girl มัน did my lifestyle เวลากับเธอนั้นอยู่กับผมจะทำแบบวู้ว้าวมองตาครั้งแรกกันแล้วก็รู้ใจก็มันนั้นตกหลุมรักครั้งแรกที่ได้เจอ If you need me baby you can come with me ก็หากเธอต้องการอะไรก็เธอแค่บอกมาเด้ จะขอโอกาสได้ไหมเธอ I wanna be with you girl I'm just wanna know how you feeling ฉันอยากให้เธออยู่เคียงข้างกัน To keep you by my side girl ขอโอกาสสักครั้ง Oh my baby you are with my good yeah yeah
เอา girl จะมาจากไหนล่ะเนี่ยหรือตกมาจากฟากฟ้าทำหัวใจผมอ่อนเพลียเอา girl จะเป็นใครล่ะเนี่ยรูปพรรณสันฐานทำให้ผมอยากนวลเนี่ยโอ้ ก็เป็นคนไม่ค่อยทะลึ่งหรอก ที่พูดไปผมไม่จริงจังผมก็แค่หยอก อยากให้คุณเปิดใจให้ผมสักนิดหน่อย รับรักผมดูรับรองรักอร่อย เอ้ยใครจะพูดก็ให้เขาพูดไป มีแค่คุณกับผมจะสนคำพูดใครเอ้ยผมโฟกัสที่ตัวคุณไม่สนสิ่งอื่นใดจะจูงมือคุณ
ที่ มี
ง่วงง่วง ไม่ไหว ไม่ไหว
ไม่มีใครมีเก้าเลยเหรอ แปดแปด เก้ามาหนึ่งเก้ามาหนึ่ง
มาเลยครับมาข้างหน้าเลยครับ
ใครได้เก้าได้แปดมาข้างหน้าเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ
ขี่รุ่นอะไรมาครับ
สปอร์ตเตอร์แปดแปดสามครับ
ก็คือจุดประสงค์หลักของการจัดงานนี้มันเป็นประมาณไหนคุณนิวที่เราจัดเนี่ย
อยากให้ทุกคนเนี่ยมามาเจอกันแล้วก็ คนที่สนใจในแนวทางเนี้ยก็เหมือนกันได้ว่ามามาดู ว่าเขา ทำกันแบบไหนยังไงเขาแต่งกันยังไงแล้วก็มาดูมาหาแนวทางว่าเราพอที่จะทำทางไหนได้บ้างคือเหมือนมาหาแนวทางให้กับตัวเองอะ
โอเค ก็ขอบคุณคุณนิวด้วยนะครับ
L พี่ เอ็กซ์ แอล ได้ไหม ได้เนาะ
L ประมาณผมน่าได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับ แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมเกี่ยวกับบริจาค โอเค
กิจกรรมไปซ่อมแซม กิจกรรมให้กับเด็กๆที่โรงเรียน จังหวัดชายแดนนะครับชื่อว่าโรงเรียนวัดตะกลางที่จังหวัดตราดนะครับ ก็ทางกลุ่มปปารันเนี่ยจะไปซ่อมแซมอุปกรณ์การเรียนแล้วก็เครื่องเล่นให้กับเด็กๆก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจจะร่วมบริจาคร่วมทำบุญก็ สามารถร่วม
หย่อนกล่องได้
ได้ ครับ
ต่อครับต่อต่อเราจะไปกันอย่าง
ก็เดี๋ยวนอกจากเสื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีผู้สนับสนุนนะครับมาแบรนด์น้ำมันเครื่องปาเกโร่นะครับจะมอบหมวกให้อีกสามใบนะครับเดี๋ยวเล่นเกมอีกเกมหนึ่ง แล้วก็มี ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับหนึ่งหนึ่งคันนะครับที่ร้านไวไลท์คัสตอมเท่านั้นนะครับ
ร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่พระรามสองซอยสามสิบสามครับ
โอเคครับ
โฆษณาด้วย
ยินดีกับผู้โชคดีทั้งสิบสองท่านด้วยนะครับที่เลขไมค์
เซ็นเช็คได้ปะ
ผมไม่มีไมค์อะพี่ ผมหลักเลยผมไม่มีไมค์อะพี่
เอารถไม่มีไมค์เหรอ
ตัดต้อมครับ
เดี๋ยวก่อนไอ้พวกไอ้พวกรถไม่มีไมค์เนี่ยเวลาถ่ายมันเครื่องมันกะไงวะ
ความ
คือดูดูจาก Google Map ว่าวันนี้ไปไหนแล้วก็ memory ไว้อ๋อนี่วิ่งมาเท่านี้แล้ว
ความพึงพอใจและความเหมาะสมของพี่
อ่าเดี๋ยวมันยังไม่จบนะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งครับของผู้สนับสนุนนะครับ
ยังไงครับคุณก้อง
อ่าเป็นแบรนด์น้ำมันเครื่องปาเกโลนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญพี่ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงแล้วกันนะครับน้ำมันเครื่องปาเกโลเนี่ยเป็นแบรนด์อะไรยังไงครับพี่
สวัสดีครับพี่กันนะครับ ก็น้ำมันเครื่องปาเกโลก็จะเป็นของอิตาลีนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะบอกว่าเราทำตลาดมากับพวกแบรนด์ที่เป็นอิตาลี แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะมีสินค้าที่เป็นเข้ามากับกลุ่มฮาเล่โดยตรงนะครับ เป็นน้ำมันรุ่นรุ่นสำหรับฮาเล่ซึ่งใช้งานได้ทั้ง สาม ระบบที่ฮาเล่ใช้งานก็คือน้ำเป็นทั้ง Engine Primary แล้วก็แล้วก็เป็น Transmission นะครับ ก็อาจจะต้องลองฝากทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำมันรุ่นนี้เราเอามา test ที่เมืองไทยก่อนที่เราจะเข้ามาทำตลาดแล้วนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าปาเกโลเป็นน้ำมันเครื่องที่อยู่ที่อิตาลีก็จริง แต่ว่าพอเอามาเมืองไทยอะครับ เราจะเอาเข้ามา test ก่อนในเมืองไทยว่า เนื่องจากว่ารถยนต์รถรถที่ใช้อะครับพออยู่ในแต่ละประเทศใช่ไหมครับ อุณหภูมิแต่ละประเทศมันจะไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะมีการปรับ additive บางอย่างให้เหมาะสมกับที่เมืองไทยด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเนี่ยเราจะแจกหมวกของปาเกโลนะครับเป็นหมวกแก๊ปสามใบอ่าอันเนี้ยผมขอเลขหน้าแล้วกัน
อ้าว
เฮ้ย
โอกาสแก้วมาถึงแล้ว
อันนี้ผมเล่นด้วยได้ใช่ไหม
เนี่ย
เลขหน้า
โอกาสแก้วมาถึงแล้ว
นี่ไม่มีไมค์
เฮ้ยเลขหน้ากูเลขเก้าหรือเลขหนึ่งวะ
เลขหน้าตัวเดียวพอไม่ต้องไม่ต้องบวกกันแล้วทีเนี้ยเลขหน้าใครได้ใครได้เลขเยอะสุดสาม
ไอ้เหี้ยเลขหนึ่งไอ้สัส
สามอันดับแรก
เฮ้ยไหนดูกูดิ
สามอันดับแรกเนี่ยรับไปเลยหมวกของปาเกโลนะครับ
สองสอง
เลขอะไรนะขอทีกติกา
เลขหน้าเลขหน้าตัวเดียวไม่ต้องบวกกันใครได้ใครได้เยอะสุดใครมีเลขเยอะสุดมารับไปเลย
พี่ได้เท่าไหร่
เลขเดียวเยอะ
ให้ดู เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวแป๊บนึงของผมเป็นไม้
มาดู
ไม่มีหรอกนะไม่มีโอ้ย
มาแล้ว
เก้าพันโล
เท่าไหร่วะ
เก้าหมื่นโลป่ะครับอ๋อ
ครับผมครับโอเคผมครับเก้าเก้าห้าเก้าเก้าห้าเก้า
แม่งเก้ากับหนึ่งไอ้จันบอล
ใครมีเลขหน้าเลขเก้าอีกไหมครับ
เก้าเก้าวะ
ใครมีไหม
มีไหมเลขหน้าเลขเก้าเก้าพันเก้าหมื่นอะไรก็ว่าไป
ทำไมคุณมาสายอ่ะ
เก้าแป๊บนึงแป๊บนึงเก้าเก้าอะเก้า
เดี๋ยวผมมีของมาแจกเพิ่ม
มีมาร์คนะครับ
พี่มาครับถ้าเป็นปากมูลครับไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ผมจะบอกว่าสีดำหายากกว่าสีขาวอย่างนี้
ได้ไหนพี่เก้าวะ
นะฮะ
อ่า
โอเคครับ
เก้าเก้า
อ่าเลขเก้าหมดเลยครับ
โอ้โหโอเคขอบคุณครับ
ใครมีของมูลในตัวไหมอ่า
เอาเลขแปดมีเลขแปดอ่ะมีเลขแปดไหม
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวก่อนแล้วเลย
เลขหน้าครับเลขหน้าเลขแปดโอ้โหเอาสองอย่าง
ของฟรีครับของฟรีครับ
Life change. I love everything what I did. I remember my life had changed, but I never get.
ขี่รถเล่นกัน ไปไหนอะขี่รอบแล้วกลับมานี่เหรอ อ๋อไปนู่นเลยเหรอนะ แข่งแดกกันเหรอ
My life had changed. I love everything of what I did. I remember my life had changed, but I never get caught in the jail. I coming right round with my shawty. You got in my heart and going crazy. I remember my life feeling lazy. I going down tiny in the morning. I remember last time when I met you. Baby, when you leave me, I try to find you. Please don't be shy, you be kindness. It's been a couple times that baby love me.
ลุย
I wear I wear my Gucci. She telling me she a virgin. I fuck her every time when she the honey. Every time I work later think about you. She asking me for the night. It's been a ride round for the night. Smoking my O G, I getting balling. It's been a couple shot hole, yes I heard it. Every time I fuck her, I feel a panic. I might give her everything what she want. I feel a hot junk, I feel a melody. I feel like dance, I'm feeling lonely.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราถึงที่ location ที่สองนะครับ น่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับ น่าจะมา meeting ตรงนี้เสร็จแล้วก็น่าจะแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ขี่มาก็น่าจะประมาณจากตลาดนัดรถไฟมานี่ น่าจะตีประมาณ สี่สิบ นาทีนะ ผมบอกเลยครับ โคตรร้อนโอ้โหจะบอกคันนี้นี่สุดจัดเลยครับคันนี้ โอ้โห สวยงามมากครับ คันนี้รถใครเนี่ย รถเหี้ยใครวะ เฮ้ย จอดผิดที่ปะเนี่ย คนละที่ คนละที่ no not no no เฮียเฮียเฮียนู่นนู่นนู่นจอดนู่น What the fuck? โอ้โหโคตรสุดครับโอ้เป็นสปอร์ตเตอร์ที่สุดมากครับ สวยงาม โอ้โห แต่คันนี้สวยมากครับ very good โอ้โห ชุดแต่งครับ โอ้โห เครื่อง เอส เอ็น เอส ครับ อืม โอ้เบื่อรถเสียงดังว่ะ
พี่กูหมายแทงเป็นแปดสิบเดซิเบลเลยไม่ใช่เหรอพี่
ไว้เอาเสื้อแขนยาวมา
ท่อทำเองไหมครับ
ตีเองหลังบ้านครับ
ตีเองหลังบ้าน โอ้โหดูสวยงามนะครับ
สกิปปี้
สกิปปี้ครับ เขามีซาวิกี้อันนี้สกิปปี้
นี่ครับ บางกลุ่มก็อาจจะกลับแล้วนะครับแต่บางกลุ่มก็อยู่กันต่อนะฮะ หลังเที่ยงก็แยกย้าย กลับบ้านใครบ้านมันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็แยกย้ายกันครับ โอ้โหรถใครเนี่ยโคตรสวยเลยครับเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ก็จบ meeting กันแล้วนะครับไว้โอกาสหน้ามาพูดคุยกันใหม่ ก่อนจบคลิปนะครับขอสัมภาษณ์พี่นิวก่อนนะครับ
ครับ
รู้สึกยังไงกับ meeting ครั้งนี้บ้างครับพี่
ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็รู้สึกดีดีใจมากที่ ครั้งแรกมีการตอบรับ ดีขนาดนี้ผมถือว่าการตอบรับในครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างดีมากๆสำหรับความร่วมมือของหลายๆคนที่เข้ามาแล้วก็สถานที่ด้วยอะไรด้วยถ้ามันมีข้อขาดตกบกพร่องไหนก็เดี๋ยวผมจะพยายามแก้ไขในคราวต่อไปคือครั้งนี้ครั้งแรกจริงเตรียมตัวกันก็แทบไม่ทันเลย
ใช่ก็ถือว่าดีนะรอบนี้ก็คือเราก็ได้รู้จัก
อ่าคือมัน
เพื่อนใหม่ๆพี่ๆน้องๆคนที่เราไม่รู้
ทำให้เราได้มาเจอกันได้มารู้จักกันด้วยครับ
ใช่ โอเคได้ครับพี่ขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะแยกโอเคครับพี่
ขอบคุณมากนะ
สวัสดีครับ
นี่ครับโอเค
ฝากด้วยนะครับ ช่องดีครับผม
ครับแล้วก็ฝากช่อง ที บี อาร์ ด้วย
ที บี อาร์ ด้วย
Tree Butter นะครับ
ช่องพี่ชื่ออะไรนะ
ERIK TY Official
ERIK TY Classic Official ERIK TY Classic Official
โอ้โห โอเค
โหชื่อยาวมากเลยเอริกแล้วกันครับ ฝากช่องเอริกด้วย
เอริกจ่ายโอเคครับ
ช่องฮาเล่สเตทสี่คนบ้ามันขับครับ มาดูคนบ้าขับรถกันได้ที่ช่องนี้ครับเพื่อนๆนะ
โอเค ได้โอเคครับ
แต่ถ้าดูคนดีขับมาดู ที บี อาร์ นี่
ได้โอเคครับ โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมจะได้เดินทางกลับพัทยานะครับโอเคครับบ๊ายบายก็ยังไงก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย